สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็พักกินข้าวกันนะครับ
นู่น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 
ทุกคนนั่งกินข้าวเสร็จก็นั่งพักผ่อนนะครับ
เฮ้ยได้
นักลมก็นั่งพักผ่อนเรียบร้อยนะครับ
มันวางกันเบ็ด
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เนี่ยครับ
มันวางกันเบ็ด
เรียบไปแล้วครับโอ้ดูนะครับมายืนบิดขี้เกียจตากแดดนะครับเบ็ดอยู่นะครับ <laughs> ไหนครับท่าน โอ
เฮ้ยปลาขึ้นปลาขึ้นแล้วเว้
โอเค
้
ยตีแล้ว
โอ้
ตี วางกันเบ็ดทำไมวะ
ดูนะครับดูเลยครับโอ้ทำลายหลักฐานทำลายหลักฐานนะครับได้ครับ
เฮ้ยตีไป ยังแห้วอยู่ตีไป
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ
โอเค
ให้ดูครับ ตอนนี้เวลานะครับผม
นั่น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 นี่
ไว้เอานี่
12 นาฬิกาประมาณ 12 นาฬิกา
ขั้นตอนนี้
20 นาทีนะครับ
ข้างโต๊ะนั่นข้างต้นไม้นั่นนั่นแหละ
ขยันสุดๆครับ
อะไรนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ไม่รู้เหตุผลอะไรครับ ขยันมาก
บอม
นะครับ เอามองชัดๆนะครับ มองชัดๆซูมเข้าไปชัดๆครับตืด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  ครับ
ขยันมากครับวันนี้ ตีทั้งวันครับ
ขยันสุดๆ
ตีไกลด้วยนะคนเนี้ย
โอ้โห
แหวอยู่
แต่ยังไงนะครับ
แห้วอยู่
เอาชัดๆครับอะไรนะครับ
แห้วอยู่
<laughs> บอย โอเคไหมน้อง